อ่ะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ เมื่อกี้จริงๆแล้วอัดไปแล้วนะ แต่คราวนี้ไปกดเพลินนะครับ กดหยุดกลางคันก็เลยได้วิดีโอแค่ครึ่งเดียวก็เลย คงไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าเกมที่แล้วแพ้นะครับ เล่นไอตัวอะไรกัน เอ่อเนี่ยเล่นเล่นเฟย่านะครับ แพ้นะ
Your team is picking.
I am vengeance incarnate.
The enemy is picking.
ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะพอมีสิทธิ์ชนะอยู่นะครับตานี้
The fire of battle never extinguishes.
Do you want to make friends with Nana?
Popol and Kupa are the best partners in the world.
นี่แข่งกันตัวเล็กป่ะเนี่ย
My kiss grants you immortality or death.
Please pick a hero.
อืม
Chivalry is dead,
เดี๋ยวจัดให้
and I will revive it.
The enemy is picking.
Three thousand worlds, and not a single worthy foe.
ลองลองลองใช้ดูนะ เขาให้ใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ลองดู ก็เป็นตัวยิงไกลยังไงก็ได้เปรียบนะครับ ของเขาก็เป็นตัวเวทนะ เวทหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Listen to your soul, boy.
หลบไว้ก่อน เห็นเขาหลบแล้วก็หลบตามนะ ไม่รู้หลบทำไมอะเดี๋ยวก็ออกมาอยู่ดีนะ
I've got a bullet with your name on it. I'll make sure justice is served today. Can't you find any place to hide? Just a lonely man on his way in the desert.
เรียบร้อย เราก็รอเขาแก๊งนั่นแหละ ลำพังคนเดียวฆ่าไม่ตายนะ
Justice has long arms. Drop your weapon and hands up.
ได้แอสซิสต์ตั้งสอง
You girls can resist a gentleman like me. You can't blame me for that.
ไม่รู้ ว่ามาทำไม
Help us hope stand, isn't it?
ว่ามาทำอะไร อื
Don't panic. Clint is on the way. Try to outrun my bullet.
นี่ถ้ายังหลบอยู่นี่ถือว่า
Justice prevails. Uh, do I need to repeat that? I've got a bullet with your name on it.
Magic Defense
I'll make sure justice.
เสียดายไม่โดน
Just a lonely man on his lonely day.
ขอป้อมก่อนแล้วกัน ยังไงก็ไม่ได้มันนะ หนีก่อน อืม กลับก่อนเลย
Try to outrun my bullet.
รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ต้องกลับแหละ เพราะอะไรวะเนี่ย แพ้มั้งตาเนี่ย สิบสองต่อหนึ่งเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย
Don't panic.
ป่านนี้คนดูบอก
On the way.
โอ้ เล่นแรงยังไงเจอกับบอท ครับ เล่นแรงเจอกับบอทได้ครับ
Busy finding a place to hide. Drop your weapon and hands up.
เออก็เข้าไปดิ เข้าไปดิ เออ เอาละ เอาละ โดนล้อมป้อม โดนล้อมป้อม ยังไง ฮึบ ฮึบ โดนล้อม โดนล้อม อือ แลกกันไป
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
โอ้โห ไอ้ข้างบนก็หลอยเลยสิ
I'm not sure what to
เขาเรียกว่า
Don't panic. Clean on the way.
มั่ว มั่วจริงแหละ คิดว่าตายแล้วนะเมื่อกี้นะ
Try to outrun my bullets.
ไปกันต่อ
Has been destroyed.
มันจะมาเอาเราอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จัดให้แหละ มาโลด
I've got a bullet with your name on it.
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เลย
Justice prevails. Uh, do I even have to repeat that? <laughs> Busy finding a place to hide. Justice has long arms. Drop your weapon and hands up.
ไม่เหลือ ใช่ไม่เหลือ ไม่ได้สักตัวเลยมั้งกูเนี่ย <laughs> เจริญพรญาติโยม
You girls can resist a gunslinger like me. I can't blame you for that.
เรียบร้อย โดนไล่กลับบ้านได้ไงวะ นึกว่าจบแล้วนะเนี่ย ดูนะครับ ฆ่าแปดตายสอง แอสซิสต์นำไปเลยนะ สิบสอง เล่นอย่างนี้นึกว่า support นะ เอาละ เอาละ มั่วซั่วไปหมดแล้ว นึกว่าเรามามั่วอย่างเดียวนะครับ เกมนี้นะ เออ เขาก็มั่วกับเราด้วยนะ เอาละ หลอดสักทีไหมล่ะ
The
โอ้ย โดนตะตันนะ เอาละ เริ่มมั่วซั่วแล้วนะ เออ ตัวหลังนี่ตาย ตาย เอา ทำไมไม่จัดอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย จัด โอ้โห มึงดูเพื่อนด้วย อื้อหือ เพื่อนไม่ตามกับมึงเลยไม่เห็นเหรอนั่นน่ะ วะโธ่ บทจะเข้าใส่เดี่ยวไปเลยไง ลุมมันเลยว่าอย่างนั้น
Just a lonely man on his way in the desert.
นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอกูก่อน อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้ก็ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์ หรือกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับเกมนี้นะ Mobile Legends Bang Bang นะครับ อืม ยังไงลูก สิบจุดศูนย์ เป็นไง มั่วซั่วตัวเล้ง อ่า จัดให้ นี่